ค่ะนี่นะคะ สบู่ที่เราทำนะคะ ฟองนะคะ เราไม่ต้องใส่สารฟองอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา สาธิตวิธีทำสบู่จากมะละกอนะคะมะละกอนี้ก็มีสรรพคุณในการลดสิวฝ้าจุดด่างดำนะคะ ช่วยผลัดเซลล์ผิวของเรานะคะ เนื่องจากว่ามะละกอนี้มีวิตามินซีสูงนะคะ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระทำให้ ผิวของเรากระจ่างใสขึ้นนะคะ ลองมาทำดูนะคะทำง่ายๆค่ะ มาเริ่มเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้อง เตรียม มะละกอก่อนนะคะ ให้ดูเนื้อมะละกอเรานะคะ สวยค่ะ เดี๋ยวเราก็เตรียม ปั่นนะคะ ปั่นเพื่อเอาน้ำ มาใช้ในการทำสบู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะปั่นนะคะมะละกอเสร็จเราต้องการแค่1ช้อนโต๊ะค่ะ เอาเข้าเครื่องของเราเลยค่ะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็ออกนะคะ ค่ะดูเนื้อมะละกอของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปกรองค่ะ เราต้องการแค่1ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าเราจะผสมกับ เบสสบู่ที่เราจะใช้ก็คือ250นะคะ250 กรัม ค่ะอันนี้นะคะที่เรากรองเรียบร้อยแล้วค่ะ เอามาดูว่าส่วนประกอบที่สำคัญในการทำสบู่ของเราวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็คือเบสสบู่หรือว่ากลีเซอรีนก้อนนะคะ เราจะใช้250 กรัมนะคะ อันนี้เป็นตัวทำให้เกิดฟองค่ะ เป็นตัวทำความสะอาดด้วยไม่เป็นอันตรายนะคะ แล้วก็มะละกอของเราที่เราปั่นนะคะ แล้วก็กรองเอาก็ได้ใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะสรรพคุณของมะละกอนี้มันจะเป็นตัวช่วยขับเซลล์ของเรานะคะลด ฝ้าจุดด่างดำบนใบหน้านะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของเรา ใสขึ้นค่ะ แล้วก็น้ำผึ้งนี้ จะทำให้ผิวเราชุ่มชื้นนะคะ เราใช้1ช้อนชานะคะ แล้วก็เป็นตัวสารกันบูดในตัวด้วยนะคะ แล้วก็มีเกลือแกงนะคะ เราใช้แค่นิดหน่อยค่ะ ใช้ปลายช้อนนะคะทำให้สบู่ของเราไม่นิ่มเป็นก้อนแข็งขึ้นนะคะ ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่นะคะ แบบพิมพ์ของเรานะคะ แบบพิมพ์นี้ก็แล้วแต่เราว่าจะ เลือกซื้อรูปแบบไหนนะคะ อาจจะเป็นรูปดอกไม้ รูปสัตว์ต่างๆก็ได้นะคะ ซึ่งอุปกรณ์ต่างๆนี่นะคะเบสสบู่นี่ก็หาซื้อได้ตามร้านเคมีภัณฑ์หรือว่าทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ ค่ะเรามาเริ่มทำเลยค่ะค่ะเรามาตุ๋นนะคะตุนสบู่ที่เราเตรียมไว้นะคะเราจะใช้2ชั้นนะคะเพราะว่าเพื่อป้องกัน สบู่ของเรามันแห้งเกินไปหรือว่ามันไหม้ตรงก้น หม้อนะคะเราก็เลยใช้แบบนี้จะใช้เตาไฟฟ้าเตาแก๊สก็ได้หมดนะคะหรือบางคนจะใช้ไมโครเวฟนะคะถ้าไมโครเวฟก็เอาเข้าเตาไมโครเวฟไฟปานกลางประมาณ3นาทีแล้วก็ออกมาดูว่ามันละลายไหมแล้วก็ใช้ได้นะคะแล้วก็คนๆนะคะแต่ว่าเพื่อส่วนมากบางคนก็จะไม่มีไมโครเวฟก็จะสาธิต แบบนี้นะคะ ค่ะบางคนก็เวลาตุ๋นจะใช้หม้อ2ใบนะคะหม้อข้างล่างเป็นหม้อใหญ่หม้อที่ใส่เบสสบู่เป็นหม้อเล็กนะคะอันนี้พอดีมี กระเบื้องแบบนี้ก็เลยจะใช้แบบนี้ค่ะพอดีมันมีหูจับแบบนี้ด้วยมันใช้ง่ายนะคะก็เลยเอาตัวนี้มาตุ๋นนะคะ เราตุ๋นนี้เราจะใช้ไฟกลางนะคะเราจะไม่ใช้ไฟแรงค่ะ สำหรับเบสสบู่ถ้าเราจะให้มันละลายง่ายเราต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จะช่วยคนหน่อยนะคะ ใกล้ละลายหมดแล้วค่ะ เริ่มละลายหมดแล้ว เราจะปิดไฟแล้วก็ยกลงค่ะ วางให้มัน ไม่ให้มันร้อนเกินไปให้มันอุณหภูมิมันประมาณ ลดลงประมาณ60องศานะคะ ก็กะเอานะคะการระบายความร้อนค่ะ ถ้ามีเครื่องวัดเราก็เอาเครื่องวัดอุณหภูมิแต่ว่าเราไม่มีเครื่องวัดเราก็ สังเกตดูเอาค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ เนื้อมะละกอ ที่เรา ปั่นนี้นะคะที่เรากรองออกมานี้ถ้าเราใส่ขณะที่ร้อนมากวิตามินซีมันจะถูกทำลายค่ะค่ะได้ที่แล้วค่ะเราก็จะเอา มะละกอลงนะคะ อันนี้ตวงแล้วค่ะ1ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าเราใส่เยอะ เราไม่ได้สัดส่วนสบู่เราก็ จะไม่แข็งตัวนะคะ เราก็คนให้มันเข้ากันนะคะ ค่ะเราจะค่อยๆคนนะคะคนให้มันเนื้อมันเข้ากันค่ะ อย่าให้มันเป็นก้อนค่ะให้มันละลาย เข้ากับเนื้อ สบู่ของเรานะคะ สีเริ่มสวยแล้วค่ะ แต่ว่าระวังอย่าให้เกิดฟองนะคะ เดี๋ยวเวลาเราเท เข้าพิมพ์หรือเทใส่แบบพิมพ์แล้วถ้าฟองเยอะหน้าสบู่เรามันจะไม่สวยนะคะมันจะเป็นฟองอากาศในสบู่ค่ะ แต่ถ้าคิดว่าเราทำใช้เองไม่เป็นไร ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะเอาน้ำผึ้งลงนะคะ น้ำผึ้ง1ช้อนชานะคะ ค่ะถ้าเราเห็นว่าสีมันยังไม่เข้มพอแล้วก็เติมได้อีก1ช้อนชานะคะ เติมสบู่แล้วนะ การเทลงแบบพิมเราจะค่อยๆเทนะคะ ค่อยๆเทลงนะคะ อันนี้เหลืออยู่นิดนึงเทไปแล้ว3อัน เหลืออยู่นิดนึง ค่ะค่อยๆเทลงแบบพิมพ์นะคะ ค่ะสบู่ของเราเวลาเราเทนะคะถ้ามันเกิดฟองแล้วก็สามารถไล่ฟองได้โดยใช้แอลกอฮอล์นะคะแอลกอฮอล์ 70% ก็ได้เทเสร็จกดสเปรย์แล้วก็ฉีดไล่ฟองมันก็จะยุบนะคะไม่ต้องกลัวว่าเป็นอันตรายเพราะว่ามันก็จะระเหยออกหมดนะคะ สำหรับสบู่ที่เราทำนะคะถ้าเกิดว่าใครต้องการกลิ่นหอมก็สามารถใส่หัวน้ำหอมได้นะคะใส่ประมาณหยด2หยดนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าต้องการธรรมชาติจริงๆก็ไม่ต้องใส่อะไรก็ได้นะคะอันนี้ก็เทเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รอให้มันเซ็ตตัวค่ะประมาณ40นาทีถึง1ชั่วโมงก็ได้แล้วนะคะถ้าอากาศร้อนๆนะคะเราก็จับดูถ้ามันแข็งเราก็แกะออกได้ค่ะ ได้เวลาแล้วนะคะสบู่เซ็ตตัวแล้วเดี๋ยวเราก็แกะนะคะใช้เวลาประมาณ40กว่านาทีค่ะแล้วก็ดันอย่างนี้ขึ้นเลยนะคะค่ะเห็นไหมคะ ค่ะ สวยค่ะ แล้วก็แกะเลย ค่ะ แบบนี้เลยนะคะค่ะ พอดีก้อนขนาดใหญ่มันก็เลยได้น้อยก้อนนะคะอันนี้เอาไว้ก่อนค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะสบู่เราเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ห่อ แรปฟิล์มยืดนะคะค่ะอันนี้ยังไม่ได้ห่อนะคะ ค่ะ สีสวยน่าใช้ค่ะลองทำใช้ดูนะคะประหยัดด้วยค่ะแล้วก็ผิวหน้าเราจะได้ ลดรอย ฝ้ากระได้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ